สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หนิงมีเมนูไข่เจียวหมูสับกับผัดกะหล่ำดอกมาฝากจ้า ไปรับชมกันเลยจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง
อันนี้ดุมเหรอ
ใช่ค่ะ ไข่เจียวหมูสับเสร็จแล้วค่ะ เมนูต่อไปก็ผัดกะหล่ำดอกนะคะ ผัดกะหล่ำดอกเสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูวันนี้ค่ะทุกคน ไข่เจียวหมูสับค่ะ ผัดกะหล่ำดอกค่ะ แล้วตามด้วยของทานเล่นค่ะ เผือกทอดกับข้าวโพดทอดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ อาหารวันนี้นะคะ
โอ้โหอย่าต้องร้อง พี่เบล นี่ไง น้ำที่เอาใส่อย่างนี้ไง นี่ ครับ
ไปดูไหม
ได้หนูทานเลยครับลูก ทานเลย
กินไหม
กินเลยครับกินเลยครับหนูทานเลยครับ หนูทานเลยลูก
กินด้วยนะ
ครับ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 
กินอัน
นี่ไงเอาให้แล้วลูก มัมเลย เอาเลยมัมเลย เอาผัดไหม เอาผัดไหมอ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาตัวเลยหรอก
ครับ
ไม่เอาอันนี้เชี่ยเชี่ยไม่เอาด้วย
ครับ
เชี่ยเชี่ย
ครับครับ
เอ๊เชี่ยเชี่ย เอ๊เชี่ย
อ่ะ
เชี่ย ไม่เอา
ครับ
คือไม่เอา เดี๋ยวไม่เอา เชี่ย
ครับหมักไปลูก ครับหมักไป เอาเก่งมากโอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยไปลูก ครับ เยี่ยม เยี่ยมครับ
โอ้พี่เวลอร่อยมาก เวลอร่อยมากครับ แซ่บไหมครับเวล โอ้แซ่บมากเลยเหรอ
เดี๋ยวหกลูก หกครับ เดี๋ยวเอาช้อนให้ครับเอาช้อนให้เอาช้อนให้เอาช้อนให้เอาทำเลยครับเดี๋ยวช้อนให้ ครับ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  ตักใหม่ครับ นะครับครับคุณยายตักให้โอเค
จะเอา
เอาครับ โอเค เอาราดไหมเอาหมูราดไหมครับมาคุณยายตักให้มา
หมา
อ๋อครับครับเอาหมาไปหมาไปอ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอากินดีๆครับ
อยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวคุณยายตักให้มา นี่นะ ใส่อย่างนี้นะโอเคไหม
ไม่เอาแบบ
อ๋อไม่เอาผัก แต่หมูนะ นี่นะ ราดเลยนะ ครับ โอเคเอาหมูเอาแต่หมูใช่ไหม ครับหมูราดเลยนะ ครับ
จ่าไก่ไปด้วย
ครับเอาแต่หมูนะ
อาชอน
ครับครับครับเดี๋ยวเอาให้ นี่ครับพี่ครับพี่ครับ ครับ
หมู
เอาแต่หมูนะเอาผักด้วยไหม โอ้เก่งมาก
ค่ะ
อันนี้เอาผักก็จะได้ตัวสูง
พี่กัสชอบกินผักเหรอ
บัวไม่กินผัก
โอ้เวลไม่ชอบกินผักนะลูก
ก็
นั่นแหละผักนี่จะได้ตัวสูงไม่เล่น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 ลูกไม่เล่น กินไปกินไป ครับ นี่หมูนี่หมู ใส่เลยนะ
พี่เวล
พี่คะ
เวลไม่ทำแบบนั้นหรอกลูก
อันนี้พี่คะ ใส่เลยนะอ่ะหม่ำเนี่ยอ๋อใครหม่ำคนใครหม่ำหมดคนนั้นเก่ง อุ้ยไม่เล่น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 ของผิดบาปนะ
เอ้า
อย่าเล่นของผิดบาปนะเอาไม่เอาไม่เอาก็วางไว้ดีๆลูก ครับเอาไม่เอาก็วางไว้ดีๆ
จะเอาไข่
ครับจะเอาไข่เอาเลยครับเอามาเลยเลยเลย มาครับเก่ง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  ไหนใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่งสูงสูงกว่าเลย โอ้พี่เวลเก่งมาก พี่เวลเก่งจังเลย พี่เวลเยี่ยมมาก เก่งมากครับ
ไม่มาครับจะไป
ครับ เก่งมากครับ ว้าวเยี่ยม
แม่ทำกับข้าวอร่อยใช่ไหม อร่อย
พี่กัดเล่นแล้วขอบคุณครับ
ผมอยากเล่นกับ
กิน ฮะ
เลย
ใช่พี่เวลจะสูงกว่าแล้วเพราะพี่เวลทานเก่งกว่า พี่เวลทานเก่งกว่าพี่กัดพี่เวลก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น
แต่ก็ไม่ถูก
ตัวใหญ่ขึ้น
แต่ขึ้น
ใช่ พี่กัดไม่ยอมทานพี่กัดก็จะไม่สูงเท่าพี่เวลสิทีนี้ ได้ปะ พี่กัดไม่ยอมทานพี่กัดก็จะไม่สูงเหมือนพี่เวล ใช่ พี่เวลทานเก่งพี่เวลก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้นอ้าวใช่แล้ว ใครทานเก่งก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นใช่แล้วใช่แล้วครับ ไม่เล่นค่ะ ไปนั่งกินให้เรียบร้อยลูก ครับ ใครทานเก่งก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น เก่งจังเลย ใครทานเก่งก็จะสูงขึ้นโอ้โหได้หลายคำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมมากครับ ครับเก่งจังเลยได้หลายคำสูงขึ้นแล้วนิดหนึ่งละได้หลายคำสูงขึ้นนิดหนึ่งละ
อันนี้ยังโต
ครับ
อันนี้ยังโต
ครับสูงขึ้นนิดหนึ่งละได้หลายคำสูงขึ้นนิดหนึ่งละ
เขาสู่คนเด็ก
อ่ะมาเดี๋ยวปิดช่องละฝากช่องก่อนเร็วเดี๋ยวฝากช่องก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์อ่ะเร็วๆ อ่ะเร็วๆไปพูดก่อนเร็ว พี่เวลอ่ะปิดช่องก่อน
เก่งจังเลย
ครับใครชอบครับ
นี่ยังขอครับ
ค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วกดอะไรอีกกดกระดิ่ง
กดยิ้ม
ใช่ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกัดเวลในคลิปต่อๆไป
ทานก่อน
กดยิ้ม
ด้วยนะคะ อ่ะเราไปบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยพี่เวลบ๊ายบายก่อน
ย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
นะขอไปกดยิ้ม
ค่ะ